มาดูอีกหนึ่งโครงการค่ะที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดยะลานะคะก็ได้จัดแนวคิดการทำโครงการสวนพืชเศรษฐกิจพอเพียงค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดผลกระทบของสถานการณ์โควิด -19 และถือได้ว่าเป็นการเพิ่มช่องทางการกระจายรายได้อีกด้วยค่ะ จากนโยบายที่พลเรือตรีธินกรรังมาศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้สั่งการให้ฝ่ายอำนวยการงานสอบสวนและสำนักงานขออภัยค่ะและสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดยะลาอีกจำนวน 18 สถานีและอีกกองกำกับคือกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาและกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษจัดทำโครงการ1สถานีสวนเศรษฐกิจพอเพียงให้แต่ละหน่วยได้ทำการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หรือกิจกรรมอื่นค่ะที่เป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 อีกทั้งเป็นการตอบสนองนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่าสุดทางสถานีค่ะก็ได้มีการผลิตออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะสำหรับการนำร่องโครงการสวนเศรษฐกิจพอเพียงนำมาประกอบอาหารเกี่ยวกับผลผลิตนะคะไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนในพื้นที่ค่ะแต่ผลผลิตค่ะคุณณัฐยาก็ยังไม่เพียงพอนะคะความต้องการของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาค่ะจึงได้สั่งการขยายกิจการเพิ่มค่ะพร้อมให้มีการเปิดตลาดจำหน่ายผลผลิตขึ้นนะคะที่บริเวณของตำรวจภูธรจังหวัดยะลาค่ะทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลานะคะก็ได้เผยว่าโครงการดังกล่าวค่ะเป็นการเริ่มต้นกิจกรรมดีๆระหว่างตำรวจครอบครัวตำรวจพี่น้องประชาชนที่สำคัญคือต้องมีการเดินต่อเพื่อสร้างความยั่งยืนให้ได้นะคะปลูกแล้วไม่มีที่ขายก็ไม่มีประโยชน์ค่ะแต่ถ้ามีขายนะคะหลังสถานีตำรวจจังหวัดยะลาค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตลาดนะคะที่จะช่วยให้มีการส่งเสริมอาชีพในช่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 ค่ะและในอนาคตนะคะอาจจะเปิดเป็นตลาดด้านหน้าของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเพื่อกระจายผลผลิตให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาอีกด้วยค่ะ
ค่ะ